แบบ
นี่เป็นตัวละครใหม่ของทางช่องของน้อย จี ที นะครับผม นี่ครับ
นี่ไม่รู้ว่าจะเปิดน้ำทิ้งไว้ทำไมครับเอาไปสาดรถ
ดูหน้าไว้ครับผมดูหน้าไว้ อันนี้วันนี้จะพาแบบเพื่อนๆมา ล้างรถครับผมล้างรถแบบบ้านๆ แบบ
ซูม
แบบน้ำไม่ไหลครับผม
เออไปบอกผู้ใหญ่ด้วยไม่ต้องเอาค่าน้ำครับ
ใช่ ใช่ครับผมแบบบ้านๆก็อย่างนั้นเลย
นี่ครับเจ้าของช่อง
อยู่ของช่อง
สวัสดีครับ
น้อย
ว่าเนี่ย
จี ที
แต่ใจกันเองบ้านๆเออพิตตี้
นี่ครับพิตตี้ล้างรถ
ที่ล้างรถ
ครับ สนใจติดต่อได้
ที่ล้างรถมาครับที่ล้างรถครับ
สนใจติดต่อได้
เหลือบ็อกเซอร์ตัวเดียว
ติดต่อได้ที่ใต้คอมเมนต์ครับของน้อย จี ที ครับผม
ยูฮู
นี่ครับสมาชิกของเบิร์ดนาลาย
ครับผมครับนี่เสื้อของเขาครับผม
กลับมากับ พิตตี้พิตตี้พิเศษ
ครับ อันนี้ของอันนี้ไอ้ ลูกดกลูกดังครับ
มาแล้วไอ้รันไอ้รันไอ้รัน มาแล้วไอ้รัน
ไอ้ที่ที่จะพับยูฮูด้วยไอ้น้อง พวกเก่งรู้ตั้งในต้นโต
นี่ครับเจ้าของช่อง
เจ้าของหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่มาครับ
ที่บางเลยวันนี้บางสนุกเออครับผม เอ๊ะน้อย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 รุ่นมือเสียกับตีลัง
สปอรา ฮะ เต็มนี่สวัสดีครับ รา
เออ
ของนี่
นั่น นครปฐม
โนมันนี่
สมุทรสาครในบ้านมาเมืองกันไป
นี่ครับ
เออ ไม่ได้ผมเปลี่ยนดังเลย
รุ่ง
อันนี้คือ
นี่ ลูกรุ่ง
เอ่อสมาชิกใหม่ครับผมตากล้องตากล้อง อันนั้นเป็นเป็นนั่น
นี่ครับ
ฮารุงเสื้อหรอ
รุ่ง
เออเออ
นี่ครับ
มาเมียที่มุ้ยเรียนของ
หนังไงนะ ไอหนังนั่นน่ะ
ฮารุงอันนี้ก็ดังที่สุดในสมุทรสาครเลย
ที่เราชอบอ่ะที่เราชอบคุยกัน
เสือสังฟ้า
ยั่วมองมวย
อะ
เสือสังฟ้า
อันนู้นก็เรียนเมียเลยนะเมียเลย
อืม
นางนางอะไรนะน้องเตี้ยนะชอบ
ที่เราชอบมาคุยกันตรงนี้อ่ะ
เสือสังฟ้า
เออ มีเสือผา
อ๋อผู้ใหญ่ไปแล้วบ่
อย่าได้ค่อยทำพี่ค่อยทำคลิปตรงนี้กันนะ
อืม